ในบางครั้ง ฉันก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า หน้าที่ของครูคืออะไร และสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ ทำเพื่อใคร และในที่สุด รอยยิ้มแห่งความสุขและเสียงหัวเราะของเด็กๆ ก็ทำให้ฉันเข้าใจว่า หน้าที่ที่ฉันกำลังทำอยู่ ถึงแม้มันจะหนัก และเหนื่อยสักเพียงไหน ถ้าทำให้เด็กเพียงหนึ่งคนมีความสุขได้ มันก็คุ้มค่าที่จะทำ
สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา